ไปขอพรตีเจ้าตีตีต้นไม้ตีเจ้าตีตีน้ำบ่อเจ้าตีเจ้าตีต้นไม้อยู่กอ
อยู่กามีอย่างบาจืน
ปีแล้วสัญญาอย่างกับผมไว้จำได้กอ
โหใครจะไปจำได้คนมาขอพรกันนักขนาด
ผมขอถูกหวยสองสามตัวบ่ได้โลแล้วเจ้าตีก็บอกผมว่าต้องถวายไก่สองตัวก่อนถึงจะถูกผมก็ถวายไก่ไปแล้วสองตัวยังบ่หันถูกหวยเลย
อ๋อลืมบอกไปว่าเอาไก่พันคิงเอาไก่เมียงมาถวายมันเหนียวเจ้าตีเขี้ยวบดีเกี้ยวบปูด
เออเอ้ยแล้วก็บ่บอกอ่ะเออแล้วไก่ที่ผมมาถวายไปไหนเหียล่ะ
เอาไปฮื้อเจ้าตีตีน้ำบอกินแล้ว
เออในกรณีแบบนี้ผมไปขอหวยตีเจ้าตีน้ำบ่อโดยบ่เสี่ยงไก่ได้ก่อ
เออฮาก็บ่ฮู้เหมือนกันเน้อคิงก็ลองไปถามเจ้าตีตีน้ำบ่อเอาคนเดียวเตอ
โหเป็นการตะแต้ซากจำลามเจ้าตีครับเจ้าตีน้ำบ่ออยู่ก่อครับ
อยู่กาอยู่กามีหยังเอ้าบ่เคยหันหน้าสักเดี่ยนี่
เออสวัสดีครับผมจื่อจื่นนะครับปีแล้วผมถวายไก่เมียงฮื้อเจ้าตีต้นไม้แต่เจ้าตีต้นไม้เปิ้นเกี้ยวบ่ได้เขี้ยวเปิ้นบ่ดีเปิ้นก็เลยเอาไก่ที่ผมถวายฮื้อเจ้าตีน้ำบ่อแม่นก็ครับ
เออแม่นละกะ
เอออันผมขอพรกับเจ้าตีน้ำบ่อได้แม่นก็
เออถ้าจะขอพรก็ถวายไก่ต้มน้ำป่ามาก่อนสองตัว
ก็ถวายแล้วโลไก่สองตัวตีเจ้าตีต้นไม้ฮื้อมานะกะ
เออมันมาเกี่ยวกันไก่สองตัวนั่นกำแรกถวายให้ผายล่ะ
ถวายฮื้อเจ้าตีต้นไม้ก่อนครับ
เอออันกะไปขอพรตีเจ้าตีต้นไม้ปุ่นกะ
แฮ่ก็เจ้าตีต้นไม้เขมาขอพรตีเจ้าตีน้ำบ่อเนี่ยเพราะว่าเจ้าตีต้นไม้เอาไก่ตีผมถวายฮื้อฮื้อเจ้าตีน้ำบ่อแล้ว
เออตามกฎแล้วถ้ากำแรกถวายให้เจ้าตีที่ไหนก็ต้องไปขอพรกับเจ้าตีตีหันคิงปีกไปขอพรตีเจ้าตีต้นไม้ปุ่นเลย
เฮ้อได้ปีกไปหาเจ้าตีตีต้นไม้เหมาะแหมซากจำลามเจ้าตีครับเจ้าตีต้นไม้อยู่ก่อ
เออบ่จืนมาเหมาะมีอย่างแหมอ
เออผมไปหาเจ้าตีตีน้ำบ่อมาแล้วครับเจ้าตีตีน้ำบ่อเขมาขอพรกับเจ้าตีตีต้นไม้ครับ
อ้าวเนี่ยอย่างจะนั่นน่ะ
ก็เจ้าตีน้ำบ่อบอกว่าถ้าถวายฮื้อไผ่กำแหลกฮื้อไปขอพรตีเจ้าตีตีหัน
ว่าไปเลยแล้วแต่ตามกฎแล้วนะเจ้าตีตีกินของถวายก่อนต้องไปขอพรกับเจ้าตีตีหัน
เออผมต้องปิกไปหาเจ้าตีตีน้ำบ่อแหมอี้
เออแม่นละกะ
เออโทรอู้กันบ่ผมขี้ข้านเตียวแล้วอ่ะ
บ่มีไผถวายมือถือเหือ
เฮ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวผมเตียวไปหาเจ้าตีตีน้ำบ่อแหมกำก็ได้อ่ะแหมซากจำล่ำแหมมอ เจ้าตี้เจ้าตี้น้ำบ่ออยู่ก็ครับ
อ้าวบ่จื่นกามายังอย่างแหมหมอ
ก็เจ้าตี้ตีต้นไม้เขมาขอพรกับเจ้าตี้ตีน้ำบ่อครับ เปิ้นบอกว่าถ้าตามกฎแล้วไผกินของถวายก่อน ก็ต้องขอพรกับเจ้าตี้ที่กินของถวายก่อนครับ
เอออันแหมหมอแต่ว่าวันนั้นนะมีคนมาถวายของกินกันนักขนาดเลยหากินจนประกาศขี้ปุ่มหมดอะเลยบ่ได้กินไก่สองตัวหั่นสักกำ
อ้าวแล้วไก่สองตัวห่านไผกินอะ
ฮะก็เลยเอาไปฮื้อหมาดุกดิกกินอันคิงไปขอพรกับหมาปุ้นเนอ
โคหานี่บ่เฮ้ย สนับสนุนโดยผักกาดขาวสวนลุงคำ กินกำขี้กำ กินสองกำขี้สองกำ
ถ้าตั๋วฮักเปิ้นเพี้ยวขี้เงียฮื้อกำ ตั๋วตั๋วฮักเปิ้นก่อ
เออฮักกะตั๋ว
ตั๋วฮักเปิ้นเต้าใด
ฮักเต้าฟ้าเลย
แต่เปิ้นฮักตั๋วนักกว่าตั๋วฮักเปิ้นนะ
แล้วตั๋วฮักเปิ้นเต้าใด
เปิ้นฮักตั๋วเต้าจักรวาลเลย
สู้เปิ้นบ่ได้เปิ้นฮักตั๋วเต้าจักรวาลชุบแป้งทอด
สู้เปิ้นบ่ได้เปิ้นฮักตั๋วเต้ากระทะทอดจักรวาลชุบแป้งทอด
สู้เปิ้นบ่ได้เปิ้นฮักตั๋วเต้าเตาแก๊สตีใจทอดจักรวาลชุบแป้งทอด
สู้เปิ้นบ่ได้เปิ้นฮักตั๋วเต้ารถขนเตาแก๊ส
สู้เปิ้นบ่ได้เปิ้นฮักตั๋วเต้าโรงงานผลิตรถขนเตาแก๊ส
อันแสดงว่าตั๋วฮักเปิ้นนักกว่าเปิ้นฮักตั๋ว
มันแน่นอนอยู่แล้วตั๋ว
ถ้าตั๋วฮักเปิ้นไปเพี้ยวขี้เงียหน้าบ้านฮื้อกำหมามันมาคุ้ยขี้เงียเหี่ยวพื้น
ได้เลยครับเมียสุดที่ฮัก
เอวันนี้มันหยังมาใจง่ายแต่ว่านี่
ซากจำลำ
ฮั่นไงกูว่าแล้วขี้เงียก็บ่เพี้ยวหนีไปไหนหายแซบนี่เฮ้ยขอมันปิกมาก่อนเตอะจะเอาไม้ยูฟาดหนองให้มันลายสักกำละ
เมื่อแลงต่อมา ตั๋วเปิ้นปิกมาแล้วจ้า
ตัวไปไหนมานี่เนี่ยอย่างบ่เพี้ยวขี้เงีย
ตะกี้เปิ้นป้าหมาตีมาคุยขี้เงียบ้านเฮา เปิ้นก็เลยออกไปโล่นไล่มัน
เอออยู่ในบ้านไหลมันก็ได้ก้า
เออบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวมันจะบาลาบ ต้องออกไปโล่นไล่ให้มันกัวมันจะได้บ่เข้ามาแหม
แล้วไปอย่างเหมินนี่ปิกมาปอค่ำปอแลง
ตอนที่เปิ้นไปวิ่งไล่หมา อีดกายาเลยนั่งลงพัก หันไปเจอบะเงียงเข้ามาตัก ว่าเปื้อนฮักว่างกอช่วยหากำ เลยถามไปมีหยังฮือหาช่วย ดวงมันซวยโดนเมียเตะขลำ แล้วโดนไล่ออกบ้านช่วยหากำ หาจะจำบุญคุณนี่บ่มีลืม หาไปนอนตีบ้านคิงได้ก่อ หาจะขอนอนคืนเดียวก็เต้าอัน คิงกับหาก็เป็นเปื้อนซี่กัน เจ้ามาแหมวันหาก็ออกจากบ้านคิง แหมสักกำเมียมันตวยมาขอโทษ จะไปโคดน้องขอโทษอ้ายจริงๆ ที่ทำไปบ่ฮู้ตั๋วบ่ฮู้คิง อันที่จริงน้องฮักอ้ายเงียงเน้อ
กำอู้นี่เปิ้นบ่เจื้อตัวแต้แต้ไปไหนแน่เล่าความจริงห้ามจู้กันไปกินเหล้ามาแน่ๆเปิ้นฮู้ตันวอกตัวนั่นเปิ้นฮู้ตันหมดแล้ว
เออเรื่องกินเหล้าส้มปากห้ามบ่ได้ ไปตังใดเขาก็จวนเปิ้นจนแก้ว จะบ่กินเขายื่นฮื้อตำปากแล้ว เลยจนแก้วกับเขากำเดียวบ่ได้
ตัวปิกมาแล้วแล้วก็เพียวขี้เงียเหีย ห้ามฮื้อเหลือสักหน่อยเพียวฮื้อหมด ห้ามกินข้าวห้ามนอนห้ามตด เพียวฮื้อหมดแล้วก้อยมากินข้าว
โคตั๋วนี่แรงแล้วบ่เพียวเตื้อ แฮงบ่เหลือเอาไว้วันผูกเมื่อเจ้า แต่ตอนนี้เปิ้นขอไปกินข้าว ผูกเมื่อเจ้าตื่นมาเปิ้นเพียวฮื้อ
เออ วันผู้ขอตื่นมาบ่เพียวเน้อ
เพียวแน่นอนครับเมีย วันผูกเมื่อเจ้าต่อมา ตัวเปิ้นเพียวหมดแล้วเด้อสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะ
ดีมาก วันนี้เปิ้นจะแกงผักปังฮื้อเน้อ
โอ้แกงผักบางแหมแล้ว สนับสนุนโดยมีดยับกากับโจโล ซื้อมาวันเดียวโอ้โห เป็นขี้ลืมไปเหียจ้อย
ว่าได้จื่นช่วงนี้กิจการแกงอ่อมขายดีก่อ
ก็จะนั่นจะนั่นเนาะ ผมเลยแปลงคลิปสร้างรายได้เสริม
เออคลิปอะหยังอะ
ก็คลิปตลกตลกฮาฮาลงเฟซบุ๊กนะกะ
เออแล้วชื่อเพจอะหยังอะ
เพจจื่อจื่นกับแสงล่าครับ
อ๋อเพจการ์ตูนพากย์เสียงหั่นกา ป้าพอตึงวันไร้สาระขนาดแปลงคลิปฮื้อมีสาระพ่องกะ
เออป้าเป็งเฟซบุ๊กมันบ่ใจมีเพจผมเพจเดียวโหล เพจสาระก็มีเยอะแยะ ป้าก็ไปเพจอื่นพ้องกะ เพจผมมันเพจตลกตลกคลายเครียด
ก็เพจที่มีสาระมันบ่ม่วนน่ะ
อันป้าก็พอเพจตีตลกตลกคลายเครียดกะ
เพจตลกมันก็บ่มีสาระแหมเหมาะ
เพจที่มีสาระม่วนม่วนก็มีโหล
มันก็บ่โดนใจป้า
เออ แล้วแต่ป้าเตอจะไปพออย่างก็แล้วแต่เตอ
แต่เพจแสงล่ากับจืนนี่ป้าพอตึงวันไร้สาระขนาด
ป้าเปงก็ไล่สาระเหมือนกัน ไปไหนก็ไปปะ
แกงอ่อมนี่ก็เหมือนกัน วันใดป้าใครอยากกินแกงอ่อมเนื้อก็มีก้าแกงอ่อมหมู วันใดใครอยากกินแกงอ่อมหมูก็มีก้าแกงอ่อมเนื้อ
ก็แย่อย่างบ่ไปซื้อตีกาดอะป้า
ตีกาดมันบ่ละมะน้ำจางแจ๊ะแหละ
แล้วผมจะฮู้ได้ไดว่าวันไหนป้าใครอยากกินหมูก็ว่าเนื้อ
ป้าก็บ่ฮู้ตัวป้าเหมือนกัน ว่าวันใดป้าใครกินหมูก็ว่าเนื้อ แล้วย่าอย่างบ่ย่าตึงอ่อมหมูอ่อมเนื้อล่ะ
โคย่าอย่างเดียวมันป้อจะบ่หมด เนื้อก็ซ้ำแปงก็หมูกำไฮน้อยขนาด
ถ้ากลัวบ่หมดก็ย่าอย่างละน้อยละน้อยกะ
อ้าว ถ้าย่าอย่างละน้อยละน้อยละมันบ่ปอขายโหล อาจืนเจ้าซื้อแกงออมเนื้อสองถุงเจ้า เออน้องคำแลนวันนี้มีก้าออมหมูครับ อันเอาออมหมูก็ได้เจ้า หั่นก็ป้าเปงคำแลนยังมาย่อยเลย จะเนื้อจะหมูกินได้หมดล้ำเหมือนกัน
คนเฮามันไปเหมือนกันหยัง
เออจื่นป้าขอซื้อแกงอ่อมเนื้อหนึ่งถุง
วันนี้มีก้าอ่อมหมูครับ เอาอ่อมหมูไปก่อนบ่ครับ
เออวันนี้ป้าบ่อยากกินแกงอ่อมหมูอะป้าอยากกินแกงอ่อมเนื้อ
หันก็จื่นคนเฮามันย่อยบ่เหมือนกัน
เออป้าสอดครับอ่อมเนื้อจะเหี้ยวันพูกครับ วันพูกมาซื้อเน้อ
เออบ่ฮู้แต่นี่วันพูกป้าจะขยากกินอะหยังก็บ่ฮู้แต่นี่
จื่นก็ขายกับข้าวหลายๆอย่างเลย ฮื้อเขาได้เลือกเขาจะบ่ก้าย
โคจะเอาตีนเอามือตีไหนย่านี่ เมียก็เขมาขายแตนตึงวันก่ายเหงาแถมบ่ปอซ้ำมาปะขนสปะสเปดแหม แต่น้องกินได้หมดหนาของไอ้จื่นแสงล่าย่าลำอยู่แล้ว หันก็ป้าสอดป้าเป๋งคำแลนยังไม่ย่อยเลย คนเฒ่าคนแก่สองคนนี่ย่อยขนาด
รอสูเฒ่ามาก่อนสูตึงย่อย
ถ้าผมเฒ่ามาผมจะพยายามบ่ย่อย
โอ้พอคีบอีนี่ลอแต่งชุดวาบวิวขนาดบ่อายไผเลยน้อละอ่อนสมัยนี้
แม่นแม่นป้าอายแตนป่อแตนแม่มันแตะ
พอแล้วอุจาตาขนาดเลย พอดูเต้นสายไปสายมาบ่น่าพอสักหน่อย
เออป้าสอดครับ ป้ามีนิ้วมือก็ครับ ถ้าป้าบ่ชอบ ป้าก็เอานิ้วมือเลื่อนผ่านไปเลย บอกว่าบ่ชอบบ่ชอบแล้วก็จุกพออยู่หั่นเนาะ
แล้วคิงชอบพอแล้วเดี๋ยวป้าจะฟ้องแสงล่าก่อน
โอ้ไปไหนก็ไปเถอะป้าป้าสอดป้าเปง สนับสนุนโดยแคบหมูกาแม่ห้าง ครบแล้วสนันกลางเขี้ยวห่างทันที
มึงมึงมาน้องนั่นพอหน้ากูอี
มันถ้าจะฮักเมามึงอย่าก้า
ถ้ากูโสดหนากูเตียวเข้าไปหามันแล้ว
วันนี้มึงก็โสดโลผัวมึงบ่อยู่นี่
บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวคนแถวนี้ไปฟ้องผัวกู เออแล้วผัวมึงโหลอยู่ไหนอีแสงล่าเย่ออย่างมึงมาแอวตอยกูได้นี่
มันเมาลูกงานมา มันหลับไปแล้ว
ดีเนาะผัวมึงเมาแล้วก็หลับ ผัวกูหนาซ้ำเมาซ้ำฮ้อนบ่อยู่กับตี้เลย
ผัวกูเมาหลับบ่ไปไหนก็จริง แต่มันขนดังขนาดเลย กูนอนบ่หลับอี
มึงก็เอาพริกป่นใส่ปากมันเลยกา
สวัสดีครับ ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะครับ
ไผนะมึง
กูก็บ่ฮู้อี เออ ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครเหรอคะ
พงศักดิ์ไงจำไม่ได้เหรอ สมัยเรียนมหนึ่งอยู่ที่โรงเรียนสะแหหนองแกไง
อ๋อ พงศักดิ์เหรอ เราจำไม่ค่อยได้เลยอะ สมัยก่อนเธอดำขี้ลี้มากเลยนะ ดูตอนนี้สิ หล่อแท้หล่อว่ามีแฟนหรือยัง
ยังเลยเรายังโสดอยู่ เราเป็นคนบ้างาน เก็บเงินก่อนค่อยหาแฟน
แล้วตอนนี้เธอยะการอยู่ที่ไหนเหรอ
เราทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
โอ้โห เธอดูดีขนาดเลยนะ
พงมานั่งกับเราไหม เดี๋ยวเราเลี้ยงเบียร์
ได้เลย แต่เราขอเป็นคนเลี้ยงเอง
จริงเหรอ เธอใจดีแต๊ๆเลย
ที่จริงตอนมหนึ่งเราแอบชอบแสงหล้านะ
อ้ายเขิน แล้วยะหยังไม่จีบเลยล่ะ
ก็ตอนนั้นเราไม่หล่ออะ เราเลยไม่กล้าจีบ
ถ้าเรารู้ว่าเธอจะหล่อขนาดนี้นะ ฮู้อีเราจีบเธอตั้งแต่ตอนนั้นดีกว่า
แล้วตอนนี้แสงหล้ามีแฟนหรือยังครับ
มันมีผัวแล้วลูกแหมนึ่ง แต่เรายังโสดอยู่นะพงษ์
โสดผัวไม่อยู่นะกา ถ้าผัวมันอยู่ผัวมันตึงไม่ให้มา ผัวมันขางจะตาย
เออ ขางแปลว่าอะไรเหรอแสงหล้า
อ้อ ขางแปลว่าหึงจ้า
เออ แล้วพวกเธอทำงานอะไรกันเหรอ
อ๋อ เราทำงานอยู่ที่โฮงถ้วยผลิตถ้วยเซรามิก
เออ แล้วแสงหล้าล่ะ
อ๋อ เราขายกับข้าวจ้า ขายแกงอ่อม
โอ้ เราอยากชิมฝีมือแสงหล้าจังเลย
ฝีมือเราก็ลำนะ เธอมักลาบหรือเปล่า
เออ เราไม่ชอบดิบนะ ต้องทำให้สุกก่อน
ส่วนเรายะแกงอ่อม ขายดีขนาดเลย
เออ ไว้ว่างๆเราจะแวะไปชิมนะแสงหล้า
เออ ว่าแท้ว่าดี เธอทำงานอะไรเหรอ
เออ เราขายประกันแสงหล้าสนใจไหม ประกันสุขภาพอุบัติเหตุได้หมดเลย
เออ เรากึ๊ดขึ้นได้ว่าเรายังไม่ได้ซักผ้า เราไปซักผ้าก่อนนะหงิม
โค มึงซักผ้าอะหยังเมื่อคืนอิ
เออ แล้วหงิมสนใจทำประกันไหมครับ
เออ ตอนนี้ผัวเราถ้าจะปิ๊กมาแล้ว เราขอตัวไปก่อนเด้อ
เออ เอ้ย ไปหมดเลย สนับสนุนโดยประกันชีวิต Liquid Paper ทำประกันวันนี้แถมลิควิดฮื้อสองอัน